ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
โถ่เอ้ย กูด นายได้ยินฉันไหม ฉันไม่รู้ว่านายอยู่ดาวดวงไหน ช่วยฉันด้วยเถอะ ช่วยฉันตามหา แต่เท่านั้นอ่ะเอ้ย
ไปเถอะคุณซอมบี้
อ้าวเจ้าหนูไป
ผมเริ่มไม่สบายด้วยแล้วสิเดี๋ยวผมขอล้างหน้าก่อนนะ
เมื่อกี้ แถวนี้ น่าจะหนาวนะได้เลยเจ้าหนู
โหน้ำก็ไม่ได้อาบมาหลายวันแล้ว
เอ๊ะเจ้าหนูอันนี้ปุ่มอะไรเนี่ย
ครับปุ่มมีปุ่มด้วยเหรอ
ใช่เจ้าหนู ฉันขอลองกดหน่อยนะ
เดี๋ยว
อ้าวเจ้าหนู
คุณซอมบี้ คุณซอมบี้ จะไม่ออก
เจ้าหนูฉันกำลังลงไป
คุณซอมบี้รีบลงมา ดีนะว่ายน้ำเป็นถ้าน้ำว่ายน้ำไม่เป็นดิจะตายแน่เลย คุณซอมบี้
อ๋ออ๋อ
มันมี spider ช่วยผมด้วย
อ๋อนายเจ้าหนู
ซอมบี้ นั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้ยแกอืออืออือ โอ้ รอแล้วเจ้าหนู
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยคุณซอมบี้
อ้าว ที่ไหน ฉันขอดูแผนที่นะเจ้าหนู
หรือว่ามัน อาจจะเป็นทางที่ท่านกู๊ดเขาบอกมาก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละเจ้าหนู
ก็คุณตามแผนที่มาลงตรงนั้นเฮ้ยตรงนี้มีกุญแจด้วยท่านซอมบี้ไปดูดิ
โอ้กุญแจนี่หยิบมาอันหนึ่งแล้วกัน ฉันหยิบมาแล้วอ่ะ
แปลว่าท่านกู๊ดเขาพูดความจริง
ไหนให้ทำเลย ใช่เพื่อนฉันพูดความจริงสินะ โอ้
โอ
ก่อนที่เขาอยู่เขาล้อเล่นฉันเป็นว่าเล่นเลยแล้วก็หลอกเยอะด้วยอันนี้เราจะเป็นจริง
้ ดีใจจังฮะ
อันนี้รูปฮีโร่บายใช่ไหม แล้วก็รูปแม่มดนะแม่มด
เดี๋ยวคุณซอมบี้
เจ้าหนู
นี่มันอะไรเนี่ยศาลหรือเปล่า
สาร
มีศาลพระภูมิด้วยเหรอ
อ๋อ
ขอเข้ามา
ขอดูก่อนนะ ขอดูก่อนนะครับ ครับเจ้าหนูเฮ้ยหลอนเลยมีสารด้วยกูได้นายเล่นอะไรเนี่ย
น่ากลัวใช่ไหมเลย
เฮ้ยเสียง
อะไรคุณซอมบี้ อย่าชวนหลอนสิ
ฉันคิดเอง เอ๊ะเจ้าหนูได้ยินไหม กุดบอกว่ามี ของลึกลับอยู่ในกล่องเฮ้ยเสียงคล้ายๆเพื่อนฉันเลยเจ้าหนูได้ยินไหม
เอ้ย
เอนเดอร์แมนเหรอ
ได้ยินเสียง
ฮะ คงคิดไปเอง
ผมได้ยินเสียงซอมบี้
อ๋อเหรอ ตรงนี้น่าจะมีกล่องตามเข็มทิศแล้วอ้าวเจ้าหนูฉันไปไม่ได้เจ้าหนู
โอเคผมเดินเข้าไปให้นะ
เจ้าหนูลองเข้า โอเคเจ้าหนู
ตรงนี้มีตู้เซฟด้วยมันลาดอะไรเนี่ยคุณ
รหัสเหรอไอ้เข้าไม่ได้ไอ้
จะบ้าเอ้ยงั้นคุณดูตรงนั้นได้ไหม ดูในแผนที่อ่ะที่โอ้ยเอาโอ้โหจะปีนมาเลยแล้วยังไงเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอ้ยเอ้ยฉันปีนจอดรถได้ไม่รู้โอ้มาแล้ว
โอ้โห โคตร professional
ตู้เซฟ ทำไงดี
ลองอ่านดูคุณซอมบี้เพื่อมันมี
โอ้ เอ้า
อ้าวกุญแจนั่นเหรอ
ใช่เจ้าหนูฉันเปิดได้แล้ว เอ้าฉันไขได้เลยเอ้า
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ปีลูกตาเอนเดอร์ด้วยคุณซอมบี้
ฉันไม่เคยรู้เลยเคยนั่นมีลูกตาด้วยมันคืออะไรนะ งั้นฉันขอหยิบมาดูก่อนนะเจ้าหนู
ได้ครับ งั้นผมหยิบมาลูกหนึ่งนะ
ได้เลยเจ้าหนู เอ๊ะทำไมมันพอดีไป
ถ้าพ่อผมเคยสอนตอนเด็กๆว่า ถ้าเรารวบรวม Eye of Ender อันนี้เราสามารถไปหามังกรได้
โอ้นี่คือ
แต่
Eye of Ender เหรอ
ท่านพ่อเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก
คงไม่มีจริงอะเจ้าหนูน่าจะเป็นลูกแก้วธรรมดามั้ง แต่ทำไมมันแปลกๆก็ไม่รู้
เดี๋ยว คุณตาบีบตรงกล่องนี้
ฮะ ไปเจ้าหนู
ยังมีอีก2ลูกอ่ะผมเก็บไปก่อนนะ
ฮะ ได้เจ้าหนู
โอเคผมมี 3ลูกแล้ว
เอ
คุณตาบี้มีกี่ลูก
ส่วนฉันมีลูกหนึ่งอะเจ้าหนู
งั้นไว้ที่ผมดีไหมหรือว่าไว้ที่คุณตาบี้ดี
อ่ะเจ้าหนู ไว้ที่เจ้าดีกว่าเจ้าหนูเดี๋ยวฉันปีนออก
เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยแล้วกันว่าอาจจะมีอีก
ปีน
อาจจะมีของที่เราไม่รู้อีกนะคุณซอมบี้นะ
ฮึ เอ้ย ไอ ปีนสิ
ไม่มีแฮะไม่มีอะไรเลยคุณซอมบี้
โอเคเจ้าหนูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เรารีบกลับไปก่อนดีกว่าไหมเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่าผมว่านะ
เฮ้ย
อันตรายป่ะเสี่ยง
โอ้ อ๋อครับกลับแล้วนะครับ
ไปก่อนนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ พวกเจ้าจะไปไหนกันเหรอ
เจ้าบ้านี่มาได้ไงเนี่ยคุณซอมบี้
เจ้าหนูหลบหลังฉันไว้
และ
ได้ครับ
เจ้ากล้ามายึดฐานของข้าและขโมยของของข้าไปอีกงั้นเหรอ
ของแกอะไรนี่ของของกุช แกฆ่ากุชไปใช่ไหมแล้วก็ขโมยฐานลับใช่ไหมไปใช่ไหม
ไอ้เจ้านั่นงั้นเหรอ มันตายไปแล้ว
ฮะ
ไม่
แกไม่รอดแน่แกต้องตาย
ตายซะ
คุณซอมบี้เป็นไรไหมเนี่ย
เจ้าหนูหนีไป
เอาไปอีกลูก
เออ
คุณ ไม่ผมจะปกป้องคุณเองคุณซอมบี้
เจ้าหนูหนีไป
ตายไปกันสองคนเลย
คุณซอมบี้
โถ่ย
เป็นไรไหมเนี่ย
ทำไมล่ะ ร่างกายฉันใช้การไม่ได้ฉันแปลงร่างไม่ได้เจ้าหนู
พวกเจ้าคงไม่รู้สินะ ถ้ำแห่งเนี้ย มันมีหินที่เรียกว่าหินไคโลอยู่
ไม่จริง มันหายตั้งแต่พันปีที่แล้วนี่
คือบ้าอะไรวะเนี่ย
ใช่แต่ถ้ำเนี้ยมันมี
อ๋อ แก
เฮ้ยคุณ
เจ้า
เจ้าหนูระไว้
ซอมบี้ระวัง
เอาไปกินอีกลูก
ไม่คุณซอมบี้
อื้อ ไหนๆพวกเจ้าก็รู้แล้วว่าข้าเป็นใคร ข้าจะเผยโฉมหน้าอันน่ากลัวของข้าให้ดู
แก
อย่า
ฮะ แม่มด
นี่มัน
แกนี่เอง
แม่มดนี่
ตายไปซะเถอะ
ไม่คุณซอมบี้
แก อย่า
เอาไป
ฉันจะตายแล้วเจ้าหนู เอาหลบไว้ก่อนเดี๋ยวฉัน
ผมเริ่มเบลอแล้วคุณซอมบี้
ป้องกันให้
ไหนๆข้าก็จะไปแล้วขออีกสักลูกก็แล้วกัน
คุณซอมบี้อย่าไป
แก
คุณซอมบี้ ไม่นะคุณซอมบี้ อย่าเพิ่ง แก คุณซอมบี้ อย่าเพิ่งตาย
ตายไปซะก็ดี
เอ้ยเอ็นแมนเอ็นแมนทางนี้ทางนี้
ไม่นะ
ฮะ โอ้
คุณ creeper เวนเดอร์
เอ้ยฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว
นี่พวกเจ้ายังไม่ตายอีกเหรอ
ไอ้เจ้าหนู
เฮ้ย เออเอาพลังข้าไปกิน
นี่ ฉันเตรียมไว้ให้
อย่า
พวกคุณมาจากไหนกันเนี่ย
เออ
ฉันช่วยเอ็นแมนไว้
เจ้าเอนเดอร์แมนเออ
คุณ
เจ้า
ช่วยรักษาคุณซอมบี้ก่อนได้ไหม
ข้าเจ็บ
ได้ กิน
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกเจ้า
อ๋อ
มันดีไม่ได้เหรอคุณเอนเดอร์
เออหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่นะ
เออ
คุณเอนเดอร์คุณมาจากไหนเนี่ย คุณยังไม่ตายอีกเหรอ
ใช่ยังไม่ตายก็ต้องขอบคุณกับ creeper มากเลยที่ช่วยฉันไว้น่ะ
ใช่
แล้วคุณซอมบี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ น่าจะดีขึ้นนะ
คุณซอมบี้
อ๋ออ๋อ อ๋อ สวัสดีเจ้าหนูอ๋อฉันดีขึ้นแล้ว
อ๋อ โอ้ยโล่งใจหน่อยนึกว่าเป็นอะไร
อ๋อแกทิ้งฉันไว้อยู่ในกลางทะเลทรายคนเดียวนี่นะ เฮ้ย เจ็บใจแท้
เออว่ะ เดี๋ยวนะ คุณเล่าเนื้อเรื่องคุณมาหน่อยได้ไหมผมจำไม่ได้เลยว่าคุณอยู่ที่ไหน
โอ้ได้เจ้าหนู เรื่องก็ว่า เอ้ย เอ้ยโอ้ย พวกนั้นไปไหนแล้ว
พวกเจ้ารออยู่ตรงนี้ก่อน
เอ๊ะเสียงใครอะ เอ้ยต้องแอบฟังซะหน่อย
ข้าจะไปฆ่าเอนเดอร์แมน นี่มันเป็นคำสั่งของฮีโร่บาย
เอ๊ะ ฮีโร่บายอ่ะ เอนเดอร์แมน อ้าว ฉันต้องรีบช่วยแล้ว เอ๊ะ ทางไหนนะ เอ๊ะทางนี้เปล่า เอ๊ะ โอ้จะบ้าเอ้ยคนเยอะเกินทำไงดี อ๋อ พอดีมีวิชาจากอาจารย์ที่ฉันเคย ไปเป็นลูกศิษย์อะนะ ใช้ไงอะอย่างงี้มั้ง อ๋อ เอ๊ะ เดี๋ยวลองทดสอบหน่อยสิ ฮัลโหลฮัลโหล เออใครวะเฮ้ยไม่มีอะไรเพื่อนคุยกันต่อเฮ้ยเอ๊ะเหมือนมันจะไม่ได้ยิน <laughs> ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยนั่นเจ้าบ้านอะไรคายเงา เฮ้ย โอ้ นั่นเจ้าบ้านมันทำไมอ่ะต้องไปแอบดูซะหน่อย เอ๊ะ อ๋อ นั่นมัน ของเอนเดอร์แมนนี่ เอ๊ะเจ้านั่นมันมาได้ยังไงนี่ เฮ้ยเจ้านั่นไปแล้วไปตาฉันละเอ๊ะ ไป หันซ้ายหันขวาไม่มีใครเอ๊ะ เจ้านั่นหายไปไหนแล้ว เอ๊ะ เฮ้ยเสียงใคร
<laughs> ตายไปให้หมดก็ดีซะ เฮ้ย ข้าต้องรีบไปปลุกท่านฮีโร่บายก่อน
อะ ต้องรีบไปปลุกเอนเดอร์แมนแล้วเอ๊ะ เอนเดอร์แมนเอนเดอร์แมน
เออเออใครอ่ะ
ตื่น
เอ้ย
นี่ที่นี่มันเป็นกับดักเอนเดอร์แมนรีบตื่นก่อนเอนเดอร์แมนทิ้งร่างปลอมไม่ได้ใช่ไหม
ฮะเอ้ย
โอ้ยร่างปลอม
ทิ้งไว้แล้วเรียบร้อย
โอเคไปที่นี่เป็นกับดักไปก่อน
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง อันเรื่องก็ประมาณนั้นเนี่ยเจ้าหนู
น่าเศร้าเหลือเกิน เดี๋ยวนะคุณซอมบี้ เมื่อกี้อาการเขาเป็นอะไรเหรอ
เออ
เขายกเท้าขึ้นมาด้วย
อ๋อ อาการน่าจะพักฟื้นนะวันหรือ2 วันนี่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหา ยาสมุนไพรแถวนี้มาให้อะนะ
ไม่น่าเลยซอมบี้ไม่น่าจากไปเร็วเลย
โอ้
เดี๋ยว
ไม่ได้
ยฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายโอ้ย
เดี๋ยวคุณเอนเดอร์ยังไม่ตาย
เอาเหรอเอาเหรอ
ตายก็แย่แล้วแกนี่
เนาะคุณเอนเดอร์ดิ
เจ้าก็ประมาณนั้นเนี่ย
ตายดิเดี๋ยวจะได้ไปงานวัดให้
โอ้โหพระ
เอ้ยคุณเอนเดอร์คนนี้มันพูดจาไม่ดีเลยนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โทษที่อินไปหน่อยนะ
โอเคฉันจะไปหาสมุนไพรแล้วกันนะโอเค
โอเค
ฝากดูแลด้วยเจ้าหนู
ได้ครับแล้วคุณจะยังไงต่อเนี่ยคุณเอนเดอร์
ก็เดี๋ยวจะกะว่าจะไปดูที่รอบๆแถวนี้อ่ะเผื่อมันจะมีพวกศัตรูตัวอื่นอีก
โอ้ได้เลยครับแต่
โอเค
ระวังด้วยนะคุณเอนเดอร์นะ
ได้เลย
โอเคครับเดี๋ยวผมเฝ้าคุณซอมบี้เองเฮ้ยหัวคุณน่ากลัวชะมัดเลยฮะ
โอ้ยเพื่อนหัวแกเป็นอะไรนะ
คุณนี่อย่างกับศัตรูจริง
โอ้
อ๋อ
ย
น่ากลัวเนาะคุณซอมบี้ว่าไหม
อ่า
คุณพอจะเดินได้อะไรอย่างเนี่ย
มันขาฉัน ก้าวได้แค่ข้างเดียวอะเจ้าหนู
นี่เอานี่ไปกินคุณซอมบี้
โอ้ได้เลย โอเค
สดชื่นไหม
เหมือนอีกข้างหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีดาบด้วยคุณซอมบี้น่ากลัวจะมัดเลย
จะขยับได้แล้ว โอ้
โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเฝ้าคุณเอง
ได้เจ้าหนูฉันขอหลับก่อนละอ่า
โอเคครับคุณซอมบี้ไว้เจอกันนะครับ
ครับเจ้าหนู
ผมจะเฝ้าที่นี่เอง โอเคครับก็จบ EP 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครอยากให้ผมลง EP ถัดไปนะครับก็อย่าลืมจะกดไลค์กันนะครับผมแล้วก็แชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะฮะ และก็ที่สำคัญนะครับใครอยากให้มี EP 6 เอ้ย EP 7 ไวๆก็ 10,000 ไลค์นะครับบอกเลยว่าผมจะรีบอัดให้อย่างแน่นอนนะครับผม